เนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อนๆเห็นไหมเราก็รีบวิ่งออกไปเลยอเล็กกับคอซ่าเขาเดินรอบร้าน 3-4 รอบ แล้วเขาก็เดินเข้าเดินออก ตอนนี้เขาก็นั่งที่บาร์แล้วนะแล้วรูบี้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแอรอนก็ไม่อยู่ร้านแล้วมีอเล็กกับคอซ่าอยู่ข้างหลังร้านโทร 911 แล้วนะเพราะว่ารู้สึกแปลกๆคนบ้าก็มีเยอะอะอาชญากรรมมันก็เริ่มเยอะขึ้น
รู้สึกว่ามันจะวนเวียนอยู่กับร้านเราอ่ะเธอ
เที่ยงแล้วตอนนี้มันบ่าย 3แล้วอะไอแอรอนมาแล้ว อาตาก็มาเขาอะมาตั้งแต่เที่ยงแล้วมาเดินวนรอบร้านมาเข้ามาในร้านมึงไม่ไปนะกูจะ 911 แล้วนะเธอเข้าใจปะแล้วรูบี้ก็เชิญเขาออกแต่เขาก็ไม่ออกเขาก็เดินวนเวียนอยู่ที่ร้านเนี่ยโทร 911 นะเพื่อนๆเห็นไหมรถตำรวจมาแล้วเขาเชิญออกไปคุยข้างนอก เปิดร้านมาเมื่อกี้ก็แบบมีปัญหาเพื่อนๆมีจะเรียก homeless ก็ไม่ใช่เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงน่ะ ที่เขาอ่ะเคยมาสมัครงานกับเราไว้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาก็เดินไปเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วรอวนรอบร้านเราแล้วเหมือนเขาแบบว่ามาขอไฟแช็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่ได้มีนโยบายเอาไฟแช็กให้ลูกค้าแล้วเขาก็เดินเข้าเดินออกที่ร้านแป๊บนึงนะแอรอนโทรมาตอนนี้เขาก็นั่งที่บาร์แล้วนะแล้วรูบี้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแอรอนก็ไม่อยู่ร้านแล้วมีอเล็กกับคอซ่าอยู่ข้างหลังร้านตรงนั้นกับเอมมาแล้วเขาเดินรอบเดินไปเดินมาที่ร้านตอนนี้นั่งที่บาร์รูบี้ก็เดินไปว่าเขาสั่งใช่ไหมเขาสั่งแบบข้าวผัดกุ้งแล้วก็ทำข้าวผัดกุ้งไปให้เขาบอกว่า taste like soap ก็คือรสชาติเหมือนกับสบู่เราก็ไม่ได้เก็บเงินนะเพราะว่าแล้วรูบี้บอกว่าเออถ้าเกิดว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมถ้าคุณไม่มีฉันจะแบบขอบคุณมากถ้าเกิดว่าคุณไปอะไรอย่างเงี้ยแต่รูบี้พูดจาดีนะเพื่อนๆแล้วเขาก็ ไปแล้วเขาก็กลับมาใหม่เมายาป่ะน่ะ เมื่อกี้ไปถามรูบี้รูบี้ว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแอรอนยังไม่มาเขาก็นั่งที่บาร์รูบี้ก็บอกไปเลยว่าฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ยูคิดว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่ไปเราคงต้องโทร 911 แล้วนะเพราะว่ารู้สึกแปลกๆ ทุกวันนี้มันมีข่าวคนไม่ค่อยปกติอะทุกวันนี้คือแบบว่าคนบ้าก็มีเยอะอะอาชญากรรมมันก็เริ่มเยอะขึ้นแต่มันไม่ใช่ทุกวันนะเราจะเห็นตามหน้า Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลคนของเราด้วยแต่ถ้าเขาได้จริงแล้วแล้วเขายังไม่ไปเราคงต้องโทรเรียกตำรวจ ยูจะบอกว่ารูบี้เป็นคนที่เดียวกับเหตุการณ์แบบนี้ได้ดีมาก เขาไปแล้วใช่ไหมพี่
ไปแล้ว แต่ว่าแต่ก่อนหนูก็เป็นคนแบบหัวเราะง่ายกว่านี้เยอะพี่แต่ว่ากับคนแบบนี้มันคุยแบบไม่ดีไม่ได้อะมันต้องคุยแบบ
ต้องคุยแบบ
บอกให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะผิดบ้าง
เพราะว่าเขาดูดบุหรี่มาด้วยใช่ไหมเหมือนดูดบุหรี่นู่นนี่นั่นจะให้
ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนบุหรี่นะมันเป็นเหมือนขวดที่มีน้ำใสๆด้วยอ่ะมันไม่ใช่แบบว่า
อ๋อเขาดูดพวกพอร์ตพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
น้ำกระท่อมหรือเปล่าหรือว่าดูดอะไรเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโดนอะไรมา
น้ำกระท่อม ลองดูว่าเขาจะกลับมาใหม่เขาไม่ได้ขับรถมาใช่ไหม ไม่ได้ขับรถเดินมา
เขาเดินมาจากไหนไม่รู้คือหนูมาเห็นเขาจากแบบ มันยังไม่ไปปะวะ
ไม่ไปมันจะวนเวียนพี่รู้สึกว่ามันจะวนเวียนอยู่กับร้านเราอ่ะเธอ
เขาวนเวียนอยู่ตรงไหนแล้วเขามาสมัครงานร้านเรา
รอบแรกอ่ะเขาก็บอกว่าฉันก็มาถามเรื่องแอปพลิเคชัน หนูก็เลยบอกว่าฉันก็บอกคุณไปแล้วว่าเรารับมาแล้วหนูก็อธิบายไป
เดี๋ยว you ให้ดูเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ เราก็รีบวิ่งออกไปเลยอเล็กกับคอสตา you จะบอกว่าเขาเดินรอบร้าน3-4รอบ แอรอนมาแล้วใช่ไหมนั่นรถแอรอนใช่ไหม
ชนแม่งเลยรอน
โอเคโอเคแอรอนมาแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ secure ว่าเรามีแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆ เมื่อกี้เขาเปิดเข้ามาทางหลังร้านด้วยเว้ยเราก็ถาม you ว่ารับพนักงานไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาเชฟไหมอะไรอย่างเงี้ย you บอกว่าไม่ได้รับเชฟนะขอโทษด้วยเพราะว่าเราคนเต็มแล้ว you ก็ถามว่า everything โอเคไหมทุกอย่างโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่าทุกอย่างโอเค แล้วเมื่อกี้เอมม่าวิ่งออกไปแต่ you ไม่เห็นคอสตาใช่ไหมก็รีบวิ่งตามไปเลยเพราะว่า <laughs> กลัวหลานเป็นอะไร <laughs> เป็นโรคว้าวุ่นนะอ๋อ รอกล้องที่ร้านอยู่ว่ามีอะไรยังไงหรือเปล่า แต่แอรอนมาแล้ว เราจะรู้สึกว่าถ้ามีแอรอนเราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยนั่นนะเพื่อนๆแต่ you ก็ยังไม่ได้โทร 911 นะ เพราะว่าเขาก็ซื้อดื่มเขานั่นมันเขาก็เดินกลับมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาเดินวนอยู่อย่างเงี้ย เดินวนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเดินวนอย่างเงี้ยรอบร้านตั้งแต่เปิดร้านก็คือเที่ยงนะเขาเดินเที่ยงแล้วตอนนี้มันบ่าย 3แล้วอะ ไอแอรอนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าแอรอนเขาพูดอะไรนี่มาแล้ว อาตาก็มา เขา เนี่ย you ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
I told you I gonna go forever. You wanna say เอาเลยก่อนนะ อ๋อ คนดำใช่ไหม
เออ
ไปคุยกับแอรอนข้างหลังบอก ฉันอยากจะจ่ายเงินให้เธอขับรถไปส่งฉันหน่อย
<laughs> ไม่ใช่เขาอะมาตั้งแต่เที่ยงแล้วมาเดินวนรอบร้านมาเข้ามาในร้าน ฉันโทรหาแอรอนแล้วว่ารูบี้ก็feel ไม่ secure แล้วมึงไม่ไปนะกูจะ 911 แล้วนะ เธอเข้าใจปะเดินมา
เมื่อกี้เจอมันที่หลังร้านนางก็stop the car แล้วก็เดินมาคุยกับแอรอน I wanna leave if I want if I gonna pay you a ride for I'm leave right there ไม่รู้แอรอนพูดยังไง น่าจะไม่
แล้วเมื่อกี้ก็เดินเข้ามาหลังร้าน บอกว่ามีงานเป็นเชฟให้ฉันทำไหมโอ้โหไม่มีอ่ะเนี่ยก็เดินวนอยู่ตรงนั้นนะเธอ นั่นแหละ
แอรอนน่าจะบอกให้ไปแล้ว เมื่อกี้ไปคุยกับแอรอน
<laughs> สวัสดีค่ะ ใช่ไหม
แม่ง
ก็คือไม่รู้
ตอนแรกหนูไม่ได้รู้สึกอะไร แต่คือสภาพแบบพี่หวานพี่หวานพี่หวานคิดป่าว่าจะไปสมัครงานอะไรวะแล้วรอบสองอ่ะเขาอ่ะสูบบุหรี่แล้วเขาอ่ะมากินข้าวผัดกุ้งแล้วเขา complain ว่าแบบว่ารสชาติเหมือน dish soap หนูก็เลยแบบคือหนูก็เลยแบบหนูไม่ offer เพราะหนูอยู่รู้อยู่แล้วว่าทำไปยังไงก็รสชาติเปลี่ยนแปลกสำหรับมันเพราะมันเพิ่งไปสูบบุหรี่ไม่รู้ว่าดูดอะไรมาเข้าใจปะ
ใช่ไหม แล้ วเราก็ไม่ได้ให้เขาจ่ายตังค์นะ แล้วรูบี้ก็เชิญเขาออก แต่เขาก็ไม่ออกเขาก็เดินวนเวียนอยู่ที่ร้านเนี่ย
แล้วหนูพูดดีมากเลยนะ หนูบอกว่า we not charge you anything but I would appreciate if you leave. ครั้งที่สองหนูยังไม่ได้พูด แต่ครั้งที่สามเขากลับมา เขาเดินวนรอบตึกหนูว่าพี่ยูมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แล้วมันบอกว่า I just wanna get a drink หนูก็เลยบอกว่าโอเค you have to pay before I give it to you หนูก็พูดอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ไปนั่ง แล้วหนูก็เลยบอกว่า ฉันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย คุณฉันไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรนางก็เลยบอกว่า ก็มาครั้งแรกฉันถามว่าจะเออแอปพลิเคชันหนู แต่ฉันก็บอก I already tell you like We already have somebody work like
เออ มันเต็มแล้ว แล้วก็เดินวนไปว่าโอ้กลัวขนลุกขนลุก
แล้วหนูก็เลยบอกว่า and you came back with your cigarette and asked me for the lighter. คนบ้านไหนเดินเอาข้าวบุหรี่มาแล้วถามว่า lighter กับพนักงาน
<laughs> ใช่ไหม เพื่อนจ๋าเมื่อกี้ you เพิ่งออกไป you ต้องโทร 911 นะเพื่อนๆเห็นไหมรถตำรวจมาแล้วเขาเชิญออกไปคุยข้างนอก เพราะว่า you ก็โทร 911 ก็บอกไปแหละ ไม่น่าจะเกิน 5 นาที 911 ก็มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะ you ก็บอกตำรวจไปว่า you ไม่ comfortable นะ waitress เราไม่ comfortable ที่เขาแบบตั้งแต่เที่ยงจนถึงเนี่ย น่าจะ4 โมงเย็นแล้วเดินเข้าเดินออกเดินมาเปิดประตูบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเค มันไม่โอเคเขาก็เลยน่าจะแบบไปคุยข้างนอกหน้าร้าน ซึ่งกล้องเราไม่เห็นหน้าร้านนะเพื่อนๆเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมเพราะว่ามันเป็นเวลาเกือบ4 ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกว่าเราโดนคุกคาม เราก็จะเลยให้โอกาสและขอกลับแล้วก็เลยเออโอเครูบี้เดี๋ยวพี่โทร 911 ให้แอรอนบอกว่าเขามีสัมภาระหลังร้านเรา เราไม่อยากจะสร้างศัตรูนะเพื่อนๆเอาจริงๆแต่เราไม่ comfortable จริง ๆ แต่เมื่อกี้เพื่อนๆ ใช่ <laughs> แต่เมื่อกี้ต้องบอกเลยตำรวจบอกว่าหน้าตาคุ้นๆนะ แล้วก็ขอดู ID น่าจะไปจัดการกันเองแหละ เพราะว่าเราไม่สามารถช่วยได้แล้ว เราให้น้ำกินไปสองอันกับข้าว you ก็ให้ไปแล้วเขาก็บอกว่ากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างชีวิตช่วงนี้ที่อเมริกาของเราช่วงนี้มันก็ค่อนข้างที่แบบว่า slow ลงหน่อยไม่ค่อย busy เนาะก็แบบคนไม่ค่อยอยากจับจ่ายต้นปีสักประมาณมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยสำหรับ you นะครอบครัว you เป็นช่วงที่เราจะไม่ค่อยใช้เงินกันเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้อง claim tax return เราจะได้คืนไหมหรือเราต้องจ่ายเพิ่มอะไรเงี้ยเราจะค่อนข้างระมัดระวังในการใช้เงิน แต่เราไม่รู้ว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่เขาเป็นอย่างนี้ไหม แต่สำหรับเราครอบครัวเราจะคิดอย่างนี้ แล้วเราก็จะพยายาม save เงินตรงนี้ไว้ แล้วก็ผ่านช่วงเดือนเมษาไปที่จะเป็นช่วง summer แล้วเนาะเราก็จะไปใช้เงินตรงนั้นมากกว่า ข่าวที่เมืองไทยที่เราติดตามช่วงนี้ก็คือน่าจะเป็นข่าวนักร้องที่มันจะขึ้นตามหน้า feed ของเราเนาะแล้วก็ล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องของดาราสาวท่านหนึ่ง เรื่องการใช้ชีวิตหรูหรา luxu อะไรอย่างเงี้ย you จะบอกเลยว่าเคยเป็นคนหนึ่งที่แบบพยายามทำตัวให้ดูรวยอะพยายามซื้อของแพงใช้ของแพงโดยที่อยากให้คนอื่นเขามา impress เรา เราเป็นคนที่แบบว่าเป็นครอบครัวคนจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมครอบครัวเราไม่ได้มีเงินจนถึงฐานะปานกลางไม่เคยใช้คำว่ารวยเพราะว่าไม่เคยถึงจุดนั้นสักที ตอนนี้ที่อเมริกาเราก็ยังเป็นมีอยู่มีกินมีใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนรวยแล้วก็ไม่ได้เป็นคนจน จะมาเล่าประสบการณ์ตอนที่เราเข้าวงการพวกของ luxu อย่างเงี้ยพวกกระเป๋ารองเท้าพวกแบรนด์เนมต่างๆเนาะพวกเราก็แบบเราพอมีเงินแล้วเราก็ซื้อเราก็มาตกผลึกเมื่อไม่นานมานี้นะก่อนที่จะเป็นข่าวนะทำไมเราจะต้องซื้อกระเป๋าหรือซื้อของเพื่อจะมาตั้งไว้ในตู้ว่ามันแพงเราก็ไม่กล้าใช้ปีนึงน่าจะถือประมาณครั้งสองครั้งมั้งงานแต่งงานงาน baby shower แค่นั้นเองทุกวันนี้ you ใช้นี่เว้ย กระเป๋าผ้าใบเนี้ย ซื้อจาก SHEIN มา9เหรียญเนี่ยใช้ดีมาก นุ่มด้วยแล้วก็สีน่ารักเป็นคนชอบสีชมพู ใส่ของได้เยอะใส่เข้าไป ถ้าเกิดว่าเสียหายหรือว่าเป็นรอยก็ เก่าแล้วก็ขาดอย่างเงี้ยก็ทิ้งอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสะดวกแบบนั้นมากกว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราคิดว่าพวก luxury ของแพงกระเป๋าชาแนลหลุยเหลยหรืออะไรอย่างเงี้ยกุชชงกุชชี่มันไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราแล้วอะสิ่งสำคัญสำหรับเราในตอนนี้ที่ช่วงอายุจะเริ่ม 40 นะ 37 ปี ก็เลยมาครึ่งชีวิตแล้วอะเราก็คิดว่าสิ่งสำคัญของเราตอนนี้ก็คือ ใช้หนี้ให้มันหมดนะหนี้บ้านยังผ่อนอีก 20-30 ปีอย่างเงี้ย บ้านเช่าอย่างเงี้ยที่เราหมุนหนี้เก่งมากบอกเลย เอาเงินของคนที่เช่าบ้านมาจ่ายกับธนาคารยืมเงินจากธนาคารอย่างเดียวเราจะไม่ยืมเงินเพื่อนต่อให้เราไม่มีก็เหอะเราจะไม่ยืมเงินเพื่อน ทุกวันนี้ก็พยายามอยากจะขายของที่เมื่อก่อนมันมีค่าสำหรับเราออกพวกกระเป๋าอย่างเงี้ยเราพยายามแบบทยอยขายออกแล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาลงทุนในพอร์ตหุ้นบ้าง เก็บไว้ในบัญชีเกษียณบ้างโน่นนี่นั่นเราเริ่มคิดถึงว่าสำคัญสำหรับจิตใจเรามากที่สุดตอนนี้คือการไม่มีหนี้โปะบ้านให้มันหมดเร็วที่สุดรถคันนี้มันหมดงวดแล้วนะแต่เหลือ Sprinter คันใหญ่ซึ่งเราพยายามเอาเงินคนที่ลูกค้าโอนเช่านะมาโปะอยู่พยายามมากเลยอะที่จะแบบโปะหนี้ของเราให้หมดก็คือเดี๋ยวโควิดมานู่นนี่นั่น ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอะปีที่แล้วมั้งเราคิดว่าเอ้ยสามีเราจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่ ปีนต้นไม้ไปติดไฟคริสต์มาสตกลงมาขาหัก จะต้องเข้ารับการผ่าตัดเราไม่ได้ไปทำงาน1ปีอย่างเงี้ยก็คือรายได้หลักของเรามันเสียไปเลยอะเงินเก็บของเราที่เคยเก็บไว้มันก็หายไปเลย ต้องบอกเลยนะเพื่อนๆกระเป๋าแบรนด์เนมของเราอะถึงเราจะซื้อมาเราคิดว่าเอ้ยราคามันขึ้นราคามันขึ้น ขายแล้วมันจะได้กำไร มันไม่ได้กำไรนะเพื่อนๆขายแล้วก็คือขาดทุนเท่าทุนอย่างเงี้ยมันไม่ได้กำไร เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อของที่มันแบบ rare item แบบพวกนาฬิกาป่าตรงป่าเต้หรือกระเป๋า Hermès อะไรสักอย่างเราไม่ได้ซื้ออย่างนั้นเราก็ซื้อตามฐานะที่เราซื้อได้ ช่วงนี้จะต้องเขาเรียกว่าอะไรรับบทหนักหน่อยนะ ว่ามาตาก็ไม่ค่อยว่าง เอ้าไปไหนละแอรอนเข้าทางไหนเนี่ยเขาพังร้านไปถึงไหนบ้างไปถึงไหนแล้ว จะคง ต้องเข้ามาถึงหลังร้านนะเพื่อนๆย่าโอ้ วู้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  ได้แล้วเสียงลมพัด
Which one? Open. The back door on the front by the bathroom.
เธอเนี่ยมันจะป่งขึ้นมาอยู่เว้ยมันไม่ได้ตาย เธอเห็นไหมตอนที่มันป่งมามันสวยมากเลยนะ อันเนี้ยต้นเนี้ยเห็นไหมมันยังไม่ตายมันยังมีสีเขียวอยู่อ่ะเราอาจจะต้องดึงใบมันออก แล้วตอนมันขึ้นมันสวยมากเลยอ่ะ สิ่งที่ยูอยากทำมากเลยตอนนี้ก็คือ นี่เพื่อนๆ landscaping <laughs> อยากปลูกต้นไม้มาก มันยังไม่ตายนะเนี่ยเพื่อนๆมันยังไม่ตาย แล้วตอนที่มันออกใบอ่ะใบมันสวยมาก เห็นไหมมันกำลังป่งออกมาเห็นไหม เธอต้อง passion กับมันหน่อยเว้ย อย่าไปเอามันออกนะมันสวยมาก